คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นั่นเอง ในวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนี้เลยครับผมมันชื่อว่า Teruki ใช่ไหมเทเท Teruki หรืออะไรไม่รู้จากม็อบไซโคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับม็อบไซโคผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนเดิมนะครับก็ใครที่เป็นแฟนม็อบไซโคตอนนี้ตัวนี้เข้านะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งหรือเปล่าว่าเรามาสุ่มกันก่อนดีกว่า สำหรับตัวละครนี้นะครับผม คาดหวังว่า meta story หน่อยนะครับเออเอาตัวใหม่ๆมาบ้างเพราะว่าตัวเก่าๆมันก็ เขาเรียกอยู่มานานแล้วนะเอออย่างเช่นอะไรนะไอ จีนอสนะครับจีนอสโทโรกิอะไรเงี้ยคือมันอยู่มานานอะอยากให้มีตัว meta ใหม่ๆที่แบบแม่งเก่งกว่าสองตัวนี้บ้างแต่ มีโอกาสน้อยมากที่แม่งจะมีจะมีเก่งกว่านี้นะเออแต่ต้องรอดูแล้วกันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าตัวนี้ก็คาดหวังครับเพราะว่ามันเป็นห้าดาวที่เข้าตู้นะฮะ ไม่เคยดูอนิเมะมาก่อนนะฉะนั้นขออภัยด้วยถ้าผมอ่ามึนๆงงๆการรีวิวนะทุกคนมาดูกัน ก็ใครที่ไม่ใส่โค้ดนะครับ อ่าใต้คลิปนะครับนะครับแล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับมีโค้ดให้ใส่นะครับ หนึ่งพัน เพชรนะครับฟรีๆเลย อ่าผมว่าผมการันตีหรือเปล่า อย่าการันตีนะ โอเคการันตีครับทุกคน เอาเดี๋ยวทำไม วะทำไมมัน เกินไปเนี่ยโอเค ยี่สิบตัวยี่สิบโลผ่านไป not enough space oh my god โอเคถ้า not enough ปุ๊บสิ่งที่ผมต้องการก็คือการที่ผมจะอัพอันนี้ขึ้นเวลยี่สิบไปเลย ไปเวลยี่สิบเลยตัวละครนี้ผมก็จะได้ quest ด้วยนะฮะ โป๊ะโป๊ะอ่ะยี่สิบแล้วนะ นี่ครับผมก็จะได้ quest เพชรมานะ กินไปกินไปกินไป เรียบร้อยปุ๊บนี่ครับ quest เพชรปะเรียบร้อยมาสุ่มต่อเลยครับ มาเอาให้ได้เอาให้ได้ ขอไม่การันตีครับ สองพัน สองพันห้าร้อย ป่ะหรือ สองพันเจ็ดร้อย วะเนี่ยโอ้โหแม่ง สองพันสี่ร้อยดิ ใช่ไหม การันตีหกครั้ง ผมว่าผม skip ไปเลยดีกว่าโอเคครับทุกคนไม่ได้ครับ ได้ไหม skip ไปเลยวู้ไม่ต้องดูแล้ว โอเคการันตีสวยไปเลย สวยไปเลยโอเคไม่เป็นไร เราจะไปอัพบูมานะครับ โอ้รู้สึกไม่คุ้มเลยอ่ะ อัพบูมาแม่งยี่สิบตัวได้เวลหนึ่ง oh my god โอเคไม่เป็นไรนะเอาอัพเลยแล้วกัน เนี่ยเป็นไงบ้างไม่เป็นไรเนาะไปเลย ร้อยหกสิบห้า เอือ บูมาผมไปแล้ว เวลมันตันอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าไป ขอให้ได้เลยแล้วกันนะจ๊ะ ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะดูจากลักษณะแล้วก็ต้อง การันตีแล้วแหละนะฮะโดนการันตีไปครับสำหรับตัวนี้นะฮะได้มาสองตัวด้วยครับโอ้โห สุดยอดไปเลยโอเคไม่เป็นไร ครับเราเรียบร้อยแล้วได้มาแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่โอ้โห ก็ดูลูกตาก็น่าจะรู้นะมาจากม็อบไซโคนะครับโอเคเราก็ใส่ไปครับดูซิเป็นไงบ้างมีอะไรไหมก็เป็นนักเรียนเนาะเออนักเรียนนะนักเรียน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับใส่นี่ไปด้วยจีนอสไปด้วยอ่า ไปด้วยแล้วกัน นะครับแล้วก็ใส่ตัว buff ไปด้วยนะครับเพื่อดู damage อ่ะประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับก็ผมสุ่มมานะครับก็การันตีหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับระยะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับทำไมมันต้องจุดเจ็ดห้าด้วยวะแล้วก็ เจ็ดจุดห้า วิโจมตีหนึ่งทีนะครับอันนี้พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่า ตัวละครนี้นะครับ damage มัน base มันค่อนข้างเยอะนะฮะถ้ามันตีสักห้าวิก็ดีเหมือนกันนะแต่แต่อย่างนั้นก็ตามครับ เจ็ดจุดห้า วิก็ถือว่าโอเค แต่มันก็ช้าช้าอยู่ดีนะฮะตัวนี้ครับหวังว่านะครับจะเก่งนะอุตส่าห์สุ่มมาหนึ่งการันตี ถ้าไม่เก่งนี่แย่เลยนะเนี่ย base วางคือห้าร้อยนะครับนี่ห้าร้อยค่อนข้างถูกเลยทีเดียว นะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าสำหรับตัวนี้ เศร้าใจจัง ก็อยากให้มันเก่งนะ ไปลุย map ไหนดี สำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะผมรบกวนนะครับทุกคนฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีให้ครบ สามพัน ไลค์กันด้วยนะจ๊ะ มารีวิวกันเลยเราจะวางตรงไหนดีโอเป็นอ่าเขาเรียก Circle เอ โอ อี ด้วยนะครับวางตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูสิ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะคืออะไรตีอะไรฮัลโหลตีอะไรเอ่ย เอาใหม่ดิ เจ็ดวิตีทีหนึ่งนะฮะ เจ็ดจุดห้า วิ อ๋อใช้พลังเหมือนพลังจิตนะปาหินไปครับแต่เสียงหินมึง เอาใหม่ดิ ตึ๊กปึ๊ก ตึ๊กปึ๊กเหมือนปาหินของจริงนะอันนี้ โอเคสำหรับตัวนี้ เลือดไม่ไหลนะฮะ ไม่มีเอฟเฟกต์เลือดไหลหรืออะไรเลยนะครับตอนนี้ตีก็เป็นแค่การปาหินแบบ โง่ๆนะฮะแล้วก็มีสายฟ้าออกมานะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ นะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนเริ่มคลิปนะฮะโอเคเรามาอัปเกรดเลยแล้วกันนะครับอัปเกรดขั้นที่หนึ่งนะครับได้ระยะเพิ่มนะครับสิบนะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันห้าสิบ นะฮะ ใช้เงินเจ็ดร้อย นี่ฮะ ก็ อัพทั้งหมดประมาณ หกขั้นนะครับขออนุญาตอัพนี้ขึ้นสองขั้นแล้วกัน อาบูมาหน่อย โอเค มาอัพเลยครับ ใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ระยะเพิ่ม สิบ damage เพิ่ม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ใช้เงินแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้นะครับ ระยะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ เตรียมกลมคือ ห้าสิบสอง นะครับ damage อยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ที่ผมมีนะครับ K คือ คือนะไม่ใช่ K แค่ เอ่อ คือเลเวลหนึ่งนะครับ อ่า โอเค เราอัพเลยแล้วกันนะครับ ทุกครั้งที่ผมอัพนะครับ ระยะมันจะเพิ่มนะ โอเค อัพขั้นที่สามนะครับ เปลี่ยนท่านะครับ เป็นเหมือนจะเป็นท่าใหม่นะ ระยะเพิ่มสิบนะครับ damage เพิ่มเตรียมกลมคือ สามพัน นะ ไม่กลมคือ สองพันเก้าร้อย โอเค เป็นโคน เออผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันถ้าระยะมันมันไกลนะ มันจะมันมันจะดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเหมือนโคนเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอนิเมชันเท่ อะไรอะใช้ดาบเหรอ อะไรเอาพลังจิตเป็นดาบเหรอทุกคน อุ้ยตัวนี้แม่งเท่ว่ะ เฮ้ยโคตรเท่ ไม่ตีแอร์นะครับโคตรฟาดแบบเป็นเป็นคลื่นเลยฮะ เอาใหม่ที่คุณ Teruki เชือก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 โอเคครับ เจ็ดจุดห้า วิมึงตีแค่นี้ โอเคไม่เป็นไร เกมเราขั้นต่อไปเลยดีกว่า ขั้นต่อไปใช้เงิน สองพัน นะครับ ระยะเพิ่มไหมไม่เพิ่มนะ damage เพิ่ม ห้าพันห้าร้อย โอเคเราอัพไป โอเค อัพขั้นสุดท้ายนะครับ มีทั้งหมด ห้า ขั้นนะ ไม่ใช่ หก ขั้นนะ มีแค่ ห้า ขั้น ขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน สี่พัน นะครับ ระยะเพิ่ม ห้าจุดห้า นะฮะ แล้วก็ระยะเวลาการโจมตีไม่เพิ่มนะครับ damage เพิ่ม เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่า แล้วก็เหมือนจะเป็นระเบิดด้วยนะ โอเค เราอัพเลยนะ โอ้ my god ดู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  circle ดูเขาเรียกไม่ใช่ circle เรียกว่าโคน เอ โอ อี ที่แบบ โอ้ยเดี๋ยวระเบิด โคตรเท่เอ้ยแอนิเมชันโคตรเท่กระโดดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยชอบชุบกระโดดทีนึงชุบโอเค ไม่เคยดูอนิเมะแต่ถ้าถ้าผมไปดูในอนิเมะอาจจะรู้สึกแบบ ขนลุกโคตรเท่อะไรก็ว่าได้นะฮะ โอเคตัวไม่ตีแอร์นะครับแต่ว่า เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า วิแล้วตีแบบแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้อยู่เลยนะ นี่ครับใช้เงินประมาณ ตัวหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่งนะ โอเคเราอัพให้ตันเลยแล้วกันนะครับอัพแค่ห้าขั้นตัวนี้นะครับเป็นตัวต้นเกมนะครับที่เอาไว้เล่น story ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะฮะถ้าตัวนี้เลเวลอยู่ที่ หนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งพัน นะเวลมึงถึง หนึ่งพัน แล้วไม่ถึงนะครับถ้าเวลตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันใช่ไหม เอ่อหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ เอ่อ damage จะอยู่ประมาณสัก เตรียมกลมคือ สี่หมื่น หรือ สามหมื่นแปดพัน สามหมื่น สามหมื่นแปดพัน สามหมื่นเก้าพัน ประมาณนั้นนะครับ เจ็ดจุดห้า วิโจมตีหนึ่งทีนะครับโคนก็ถือว่าโอเคนะเป็นตัวห้าดาวที่ถือว่าโอเคนะครับ นี่นี่ครับผมให้อยู่ประมาณถ้าเป็น story นะครับผมให้ประมาณแปดนะครับแต่ถ้าให้ infinite นะครับตัวนี้ไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยดีสำหรับ infinite เท่าไหร่ ถ้า infinite ผมให้ประมาณห้านะครับ ไม่ค่อยดี โอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับถ้าผม buff นะโอเคถ้าผม buff ก็ไม่ต้องไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับตัวนี้มัน buff แล้วมันก็ ค่อนข้างใช้ได้เลย buff ประกัน โป๊ะ โป๊ะ โอเคประมาณ ประมาณ ห้าหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวผม buff แบบนี้มันมันไม่ดีนะ โอเคเดี๋ยวผมต้อง buff แบบสามนะเพราะผมไม่ได้ใส่ orb ระเบิดมา โอเค อันนี้ up แล้วเนาะโอเคแล้วก็ up ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวรออันนี้มันหมดนะครับก็แอนิเมชันนะครับผมให้เลยนะครับดีอยู่นะครับสวยอยู่นะฮะตัวละครมันเท่มากเลยว่ะผมต้องไป หาเวลาว่างดูจริงๆแล้วมันมันออกภาคหนึ่งเลยใช่ไหมทุกคนซีซั่นหนึ่งเลยปะ หรือซีซั่นสองว่าน่าจะออกเลยนะ ตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครหลักอยู่แล้วไม่ใช่ตัวประกอบ ก็น่าจะเท่อยู่นะครับโอเคเรา up เรา up เอ้ยเราเรา buff เลยนะ กันหนึ่งกันสอง กันสามโอเค damage อยู่ที่ประมาณ เออว่ะมันก็ประมาณห้าหมื่นเจ็ดนี่ว่ะ โอเค damage ประมาณห้าหมื่นเจ็ด ครับ เจ็ดจุดห้าวิโจมตีหนึ่งทีถ้าเออเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเวลมันเยอะนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะมันอยู่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่นะที่ผมบอกนะครับถ้ามัน buff ด้วยนะก็ประมาณแสนห้าประมาณนั้นนะ ประมาณแสนห้าหรือแสนแปด อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าผมผม ผมไม่คำนวณไม่ค่อยถูกนะครับอย่างก็ตามครับในวิดีโอนี้ก็ใครที่ชอบตัวละครนี้ก็ฝากกดไลค์กดเยอะๆด้วยนะครับกดกันเยอะๆเลยกดกันแบบ อ่าหมื่นหนึ่งเลยนะตัวละครนี้นะห้าดาวนะครับห้าดาวเข้าตัววายเท่านั้นนะโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะว่าตัวละครนี้สั้นๆง่ายๆครับอัพแค่ห้าขั้นนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะครับในการวางในการอัพตันต่อหนึ่งตัวประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้โอเคเจอคลิปหน้าผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับเจอกันตัวต่อไปครับผมสวัสดีครับ